มะนาว แต่งงานกับผมนะครับ
นี่มันคืออะไร
ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายอะไร แต่ว่าผมรักคุณจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าแหวนนี้จะเป็นของปลอม แต่ว่ากล่องแหวนนี้เป็นของจริงนะครับ ผมซื้อจากในเน็ตราคาตั้งห้าร้อยบาทเลยนะ
ฟีฟ่า เราเลิกกันเถอะ
นี่ผมขอคุณแต่งงาน คุณพูดบ้าบออะไรของคุณ ที่ผ่านมาผมทำดีกับคุณขนาดนี้ คุณจะเลิกกับผมแล้วเหรอ นี่คุณ กลับบ้านที่เชียงใหม่ คุณต้องเอาเสื้อผ้าหนาๆไปด้วยนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวคุณจะไม่สบายเอา
ตายแล้ว ฉันน่าจะลืมจองตั๋ว
ผมรู้ว่าคนขี้หลงขี้ลืมอย่างคุณต้องลืมจองตั๋วแน่ๆ ตั๋วผมได้จองไว้ให้คุณแล้วนะครับ
คุณนี่ดีกับฉันจังเลยนะคะ
กระเป๋าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปกันเถอะ
ค่ะ
กลับมาแล้วนะครับ
เรารีบไปกันเถอะค่ะ พ่อกับแม่ของฉัน พวกท่านรออยู่ที่ร้านอาหารกันแล้ว ก็เพราะว่ามัวแต่รอคุณคนเดียวนี่แหละ
ไปเจอพ่อแม่ของคุณครั้งแรก ผมก็ต้องไปเลือกซื้อของขวัญที่จะไปฝากให้พ่อแม่ของคุณไงล่ะครับ
คุณเตรียมของเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คงไม่ขาดอะไรแล้วนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พ่อกับแม่ของฉันจะได้เจอคุณ
คุณวางใจเถอะนะครับ คุณบอกให้ผมซื้อกำไลข้อมือไปฝากให้แม่ของคุณ และผมก็ซื้อนาฬิกาข้อมือไปฝากพ่อของคุณด้วย แล้วก็ยังมีของบำรุงต่างๆ ของทั้งหมดผมได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ
คิดไม่ถึงว่าคุณก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบดีนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมยอมทุ่มเทเสียสละให้คุณทุกอย่าง คุณยังมีอะไรที่ไม่พอใจอีกเหรอ
ยอมทุ่มเทเสียสละทุกอย่าง แต่ไม่ยอมที่จะเสียเงินใช่ไหม เดี๋ยวฉันเรียกรถไปสนามบินก่อนนะคะ
มะนาว แต่ผมจองตั๋วรถไฟไว้ให้คุณนะ
ฮะ ทำไมคุณไม่จองตั๋วเครื่องบินให้ฉันล่ะ
ตั๋วเครื่องบินแพงจะตายตั้ง สองพัน กว่าบาท ผมจองตั๋วรถไฟแค่หกร้อยกว่าบาทเอง ประหยัดตังค์ได้ตั้งเยอะเลยนะ
แต่ว่าถ้าฉันนั่งรถไฟ ฉันต้องนั่งสิบกว่าชั่วโมงเลยนะ ช่วงนี้ฉันก็ปวดท้องประจำเดือนก็มาด้วย
คุณโตขนาดนี้แล้วประจำเดือนมาแล้วมันทำไมล่ะไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวอะไรกันสักหน่อยคุณบอกให้ผมซื้อกำไลข้อมือไปฝากให้แม่ของคุณ และผมก็ซื้อนาฬิกาข้อมือไปฝากพ่อของคุณด้วย แล้วก็ยังมีของบำรุงต่างๆของทั้งหมดผมได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ
คิดไม่ถึงว่าคุณก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบดีนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับนี่ครับบัตรของคุณ
บัตรอะไรเหรอคะ
ของทั้งหมดนี้ผมก็ใช้บัตรเครดิตของคุณไปรูดไงล่ะครับเพราะว่ายังไงของพวกนี้คุณก็ซื้อไปให้พ่อแม่ของคุณอยู่แล้วมันก็ต้องใช้เงินของคุณสิครับได้ไหนๆคุณก็พูดแบบนี้ละนี่เป็นเงินที่เราได้ใช้ตั้งแต่ที่เราอยู่ด้วยกันมาคืนเงินมาให้ผมเดี๋ยวนี้
ได้ คุณจะคิดบัญชีกับฉันใช่ไหมงั้นค่าเช่าบ้านในหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ฉันเป็นคนจ่ายเองทั้งหมดฉันลดให้คุณหน่อยละกันค่าน้ำค่าไฟฉันจะไม่คิดกับคุณถ้างั้นคุณก็โอนเงินมาให้ฉันหกหมื่นบาท
มะนาวผมก็แค่ล้อเล่นกับคุณเราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีทำไมคุณจะบอกเลิกก็บอกเลิกกันง่ายๆแบบนี้ล่ะที่ผมทำแบบนี้ผมก็ทำเพื่ออนาคตของเราเพราะว่าผมจะเก็บเงินไปขอคุณแต่จะว่าไปทำไมเดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไปเป็นพวกวัตถุนิยมแล้วล่ะเราคบกันมาตั้งสามปีผมเห็นว่ามันเป็นความรักแต่คุณกลับเห็นว่าเงินสำคัญมากกว่าความรักแบบนี้มันจะดีเหรอ
ใช่แล้วที่ผ่านมาฉันเห็นว่ามันเป็นความรักแต่เป็นคุณต่างหากที่กลับเห็นเงินสำคัญมากกว่าความรัก
ฟีฟ่า ลูกก็ยังไม่ได้แต่งงานกับเขาเลย ปกติลูกต้องระวังหน่อยนะ อย่าเอาเงินไปทุ่มกับตัวเขาเยอะเกินไปล่ะ
แม่ครับ ผมรู้แล้วครับ ปกติผมอยู่กับมะนาว ส่วนมากก็จะใช้เงินของเขา ส่วนเงินของผมเนี่ย ผมจะแอบฝากไว้ในบัญชีหนึ่ง
แล้วก็ยังมีเรื่องค่าสินสอดอีกล่ะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมอยู่กับมะนาวมาตั้งหลายปี เดี๋ยวเรื่องค่าสินสอดเนี่ย ผมจะลองคุยกับเขาให้เขาไม่ต้องเอาแล้ว และที่สำคัญนะครับแม่ ถ้าผมกับมะนาวแต่งงานกันเนี่ย พ่อแม่ของเขาจะซื้อของขวัญให้เป็นรถคันหนึ่งเลยนะครับ ผมจะต้องเลือกรถคันที่แพงที่สุดเลย แม่ครับ ผมไม่คุยกับแม่แล้วนะครับ พอดีว่ามะนาวเขากำลังกลับมาแล้วครับ ครับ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  มะนาว แต่งงานกับผมนะครับ
ฉันไม่เคยต้องการสิ่งของวัตถุนิยมอะไรพวกนั้น แต่สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันแค่อยากได้ความจริงใจ ความเอาใจใส่กัน และความเป็นห่วงเป็นใยกัน ฉันเลือกที่จะลำบากไปพร้อมกับคุณ แต่คุณกลับคิดคำนวณเงินที่ใช้ไปทุกบาททุกสตางค์
พอเถอะ คุณไม่ต้องพูดแล้ว
ค่าเช่าบ้าน คุณไม่ต้องโอนให้ฉันแล้ว ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตของฉันในหลายปีที่ผ่านมานี้ ตอนนี้ รบกวนคุณไสหัวออกไปจากบ้านฉันซะ
คุณ
คนที่ยอมเสียเงินให้คุณ ไม่แน่เสมอไปว่าเขาจะรักคุณ แต่ว่าคนที่ไม่ยอมเสียเงินให้คุณเลย คนแบบนั้นเขาต้องไม่รักคุณแน่นอน